สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้วันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ คอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินก็กลับมาพบกับคุณผู้ฟังที่รักอีกครั้งหนึ่งในวันหยุดวันนี้ เป็นวันหยุดที่คุณเปลวอยากจะตั้งคำถาม แล้วก็ฝากไปถึงคนที่อาจจะอยู่ในแวดวงการทำงานที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ เฉลิมพระเกียรตินะครับ ก็ดีครับเกิดมีการชี้แจงกลับมาเนี่ยเราก็จะได้รู้ข้อเท็จจริงข้อมูลตลอดจนความเป็นมาเป็นไปของข้อสงสัยที่คุณเปลวตั้งขึ้นมานะครับ หัวข้อที่ให้ไว้วันนี้คือโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ที่รัก เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ คุณเปลวใช้คำว่า เออมีเรื่องสงสัยมีเรื่องสงสัยมีเรื่องสงสัยคืออย่างนี้ครับ ผมอยากจะถามอยากจะถามนายพฤหัสต่ออุดมซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ถามเป็นความรู้นะครับสักเล็กน้อย คือตอนนี้เนี่ย แบมกับตะวันเนี่ยนะครับ เธอเป็นคนป่วยของโรงพยาบาล คำถามคือว่าแล้วเธออยู่ในฐานะอะไรครับ อันนี้เป็นคำถามนะครับในฐานะอะไร ในฐานะของผู้ต้องขังที่กรมราชทัณฑ์ส่งตัวมารักษาตามคำร้องของแบมกับตะวัน ในฐานะนี้หรือเปล่า หรือว่าอยู่ในฐานะของคนป่วยทั่วไปที่อยู่รับการรักษาเอง ฐานะอะไรแน่ครับ ที่ถามนี่ไม่ใช่อะไรนะครับก็ เพราะจำได้ว่าศาลท่านอนุญาตให้ออกหมายปล่อยแบมกับตะวันไปแล้วนี่ครับ ปล่อยเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะครับเมื่อวันจันทร์ที่เจ็ดกุมภาพันธ์ก็คือวันจันทร์ที่แล้วนี่แหละครับ เป็นการอนุญาตตามคำร้องของ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเองนะครับ คำร้องเนี่ย เขาร้องว่าอย่างนี้นะครับ โรงพยาบาลเห็นว่าจำเลยเนี่ยอยู่ในสภาพที่ไม่เหมาะแก่การควบคุมตัวระหว่างพิจารณา และสุขภาพร่างกายอยู่ในภาวะวิกฤตอย่างยิ่ง จึงขอให้ศาลพิจารณาเพิกถอนหมายขังและให้ปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างพิจารณาคดีโดยไม่มีเงื่อนไข ตามหลักเกณฑ์ที่รัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้ในเรื่องการสันนิษฐานจำเลยเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าจะมีคำพิพากษา และหลักการการควบคุมผู้ต้องหาหรือจำเลยให้ทำได้เท่าที่จำเป็นเพื่อมิให้มีการหลบหนีซึ่งจะทำให้การรักษาตัวและฟื้นฟูสภาพร่างกายของจำเลยทำได้สะดวกและลดเงื่อนไขที่อาจจะเป็นอันตรายแก่ชีวิต คุณผู้ฟังที่รักฟังสำนวนนะครับเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับฟังสำนวนแล้วลอง ฉุกคิดสักนิดหนึ่ง ว่าคนที่เขียนสำนวนแบบนี้ภาษาแบบนี้ ควรจะเป็นหมอหรือควรจะเป็นนักกฎหมาย คำร้อง เขาบอกว่าอย่างนี้ครับเป็นคำร้องของผู้อำนวยการโรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะครับเขาบอกว่าอย่างนี้ โรงพยาบาลเห็นว่าจำเลยเนี่ยอยู่ในสภาพที่ไม่เหมาะแก่การควบคุมตัวระหว่างพิจารณา และสุขภาพร่างกายยังอยู่ในภาวะวิกฤตอย่างยิ่ง จึงขอให้ศาลพิจารณาเพิกถอนหมายขังและให้ปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างพิจารณาคดีโดยไม่มีเงื่อนไข โดยไม่มีเงื่อนไขนะครับ ตามหลักเกณฑ์ที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ในเรื่องการสันนิษฐานจำเลยเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าจะมีคำพิพากษาและหลักการการควบคุมผู้ต้องหาหรือจำเลยให้ทำได้เท่าที่จำเป็นเพื่อมิให้มีการหลบหนี ซึ่งจะทำให้การรักษาตัวและฟื้นฟูสภาพร่างกายของจำเลยทำได้สะดวกและลดเงื่อนไขที่อาจจะเป็นอันตรายแก่ชีวิต นี่เป็นคำร้องของผู้อำนวยการโรงพยาบาลธรรมศาสตร์แม่ อ่านแล้วเนี่ย คนเขียนแถลงการนี่คุณเปรบอกว่าผมว่าไปเป็นศาลหรือว่าเป็นทนายดีกว่านะครับเพราะอ่านแล้วมันดีกรีหมอความมากกว่าดีกรีหมอรักษาคนไข้นะครับเนี่ย แต่เอาละครับศาลท่านก็อนุญาต อนุญาตให้ตามที่ผู้อำนวยการพฤหัสเนี่ยร้องขอไปแล้วนะครับนี่ถ้าเกิดพูดตามภาษาชาวบ้าน ก็คือว่าตั้งแต่วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ แบมกับตะวันเนี่ยถูกปล่อยตัวเป็นอิสระนะครับไม่ได้เป็นผู้ต้องขังอีกแล้ว ทีนี้หมายความว่ายังไง ก็หมายความว่าคุณจะกินหรือคุณจะไม่กินข้าวเนี่ยเป็นสิทธิเสรีภาพของคุณแล้วครับแบมกับตะวันเองเป็นสิทธิเองเลยนะครับว่าอยากจะกินหรือไม่กินไม่ได้เกี่ยวกับศาลเลยนะครับ และการนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์หรือจะไม่นอน จะกลับไปนอนบ้านหรือว่าจะไปนอนไปนั่งที่ไหนเนี่ยก็เป็นเรื่องของแบมกับตะวันอิสระชนคนรุ่นใหม่เลือกได้ตามใจชอบเลย ทีนี้ประเด็นที่ทำให้สงสัยเนี่ยแล้วอยากจะถามท่านผู้อำนวยการพฤหัสเนี่ยนะครับคือ มันมีเหตุผลอะไรครับ มีเหตุผลอะไรที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเนี่ยยังจะต้องออกแถลงการเกี่ยวกับแบมกับตะวันอีกว่าจะกินข้าวกินน้ำหรือไม่กิน ทำไมต้องออกอีกจนถึงขณะนี้เลยครับเพราะอะไร มันเป็นเรื่องเฉพาะตัวของผู้ป่วยเขาไม่ใช่เหรอครับ หรือว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยไปสร้างคุณูปการอย่างยิ่งใหญ่แล้วก็มีความหมายต่อประเทศชาติจนประชาชนเฝ้าติดตามถามไถ่กันทุกระยะระยะอย่างนั้นหรือเปล่า ถามไถ่กันถึงขั้นที่โรงพยาบาลเนี่ยจำเป็นต้องออกแถลงการให้ทราบแม้กระทั่งว่ามีลมในช่องท้องหรือไม่มี ก็ขอติงนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับคือโรงพยาบาลเนี่ยยังขาดรายละเอียดที่ไม่บอกในแถลงการด้วยนะครับว่าแบมกับตะวันเนี่ยเธอผายลมกันวันละกี่ครั้ง ผมเห็นโรงพยาบาลแถลงการถี่ยิบนี่เป็นฉบับที่เก้าแล้วมั้งครับเมื่อวันที่เก้ากุมภาพันธ์เนี่ยก็ออกมาอีกแล้ว แถลงการของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เนี่ยใช้ คำนำหน้าว่าคุณทานตะวัน จริงๆถ้าเป็นคนทั่วไปก็คงใช้คำว่านายนางสาวแต่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ใช้คำว่าคุณทานตะวันตัวตุลานนท์ วงเล็บตะวัน ยังคงไม่รับประทานอาหาร แต่จิบน้ำตื่นรู้ตัวดีโต้ตอบได้อ่อนเพลียปากแห้ง ไม่กินอาหารแต่จิบน้ำยังมีเลือดออกตามไรฟัน ไม่มีเลือดออกผิดปกติหรือจุดจ้ำเลือดออกที่บริเวณอื่น มีลมในช่องท้องนอนไม่หลับเนื่องจากปวดหลอดเลือดดำส่วนปลายจากการให้สารน้ำที่แขนทั้งสองข้าง ขยับแขนลำบากรู้สึกว่าการคิดและความจำปกติ การตอบสนองทางอารมณ์เหมาะสมกับเรื่องราวที่พูดคุยสัญญาณชีพอยู่ในเกณฑ์ปกติ ยังคงได้รับสารน้ำและแร่ธาตุวิตามินเพื่อประคับประคองภาวะขาดน้ำและสารอาหาร คุณอรวรรณผู้พงหรือแบมยังคงไม่รับประทานอาหารแต่จิบน้ำตื่นรู้ตัวดีโต้ตอบได้อ่อนเพลียปากแห้ง ไม่กินอาหารแต่จิบน้ำมีเลือดออกตามไรฟัน ไม่มีเลือดออกผิดปกติหรือว่าจุดจ้ำเลือดออกที่บริเวณอื่นเหนื่อยเวลาเดินมีลมในช่องท้องปวดหลอดเลือดดำส่วนปลายจากการให้สารน้ำที่แขนทั้งสองข้าง หลับเป็นพักๆรู้สึกว่าการคิดและความจำปกติ การตอบสนองทางอารมณ์เหมาะสมกับเรื่องราวที่พูดคุย สัญญาณชีพอยู่ในเกณฑ์ปกติยังคงได้รับสารน้ำและแร่ธาตุวิตามินเพื่อประคับประคองภาวะขาดน้ำและสารอาหาร กรรมการแพทย์ที่ร่วมดูแลยังคงเฝ้าระวังความเสี่ยงต่อการเกิดกลุ่มอาการหลังการได้รับสารอาหารหลังจากอดอาหารอย่างใกล้ชิด ทั้งนี้ได้รับการอนุญาตเผยแพร่ข้อมูลจากผู้ป่วยแล้ว นี่เป็นแถลงการณ์ของ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับท่านผู้อำนวยการพฤหัสครับ คนป่วยที่โรงพยาบาลเนี่ยมีกี่รายไม่ทราบครับท่านรู้ไหมครับ ว่าการให้ความสำคัญกับอาการป่วยของคนป่วยแค่สองคนโดยละเลยความสำคัญของผู้ป่วยรายอื่นแบบนี้เนี่ยเท่ากับเป็นการสร้างความเหลื่อมล้ำเป็นการกดทับผู้ป่วยรายอื่นเขานะครับ ทำไมต้องเจาะจงถามเฉพาะแบมกับตะวันเท่านั้นว่าอยากจะเผยแพร่ข้อมูลการป่วยไหมครับ ทำไมท่านไม่ไปถามคนป่วยคนอื่นๆดูบ้างล่ะครับว่าอยากจะให้เผยแพร่แบบแบมกับตะวันบ้างหรือเปล่า หรือว่าอาจจะมีคนป่วยที่ไม่อยากจะกินข้าวอยากจะโพธนาเชิงปลุกระดมให้เป็นประเด็นสังคมต้องการให้แถลงการให้เขาบ้างก็ได้นะครับอาจจะมีนะครับ หรือว่าโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เนี่ยจะมีแถลงการให้เฉพาะคนป่วยสมุฏฐานโรค ชังชาติชังสถาบันเท่านั้นแหละครับ ท่านผู้อำนวยการพฤหัสช่วยอธิบายหน่อยสิครับ ในไหนธรรมศาสตร์เนี่ยก็เป็นเจ้าของสโลแกนที่บอกว่าเป็นคนต้องทัดเทียมกันอยู่แล้วไม่ใช่หรอครับ แต่กรณีนี้ ทำไมมันถึงไม่ทัดเทียมกันเลย กระทั่งคำในแถลงการที่ใช้เรียกแบมกับตะวันเนี่ยคนอื่น ใช้คำนำหน้านามว่านาย หรือนางสาวหรือนาง แต่กับแบมกับตะวันเนี่ยเดาะใช้คำว่าคุณนำหน้านะครับคุณทานตะวันตัวตุลานนท์วงเล็บตะวันคุณอรวรรณผู้พงวงเล็บแบม อันนี้เป็นกรณีสังเกตพฤติกรรมทางสังคมนะครับ เอาละพูดถึงกรณีของหน้าที่ของโรงพยาบาล หน้าที่ของแพทย์เนี่ย แบมกับตะวันไม่ได้ป่วยเป็นโรคมารับการรักษาไม่ใช่ หากแต่ว่าแบมกับตะวันเนี่ยอดข้าวอดน้ำแล้วก็กดดันศาลให้ปล่อยตัวผู้ต้องหาในคดีตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองแล้วก็หนึ่งร้อยสิบหก แล้วก็กดดันเรียกร้องให้พรรคการเมืองทุกพรรคเนี่ยจะต้องแก้กฎหมาย ให้มีการยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองกับมาตราหนึ่งร้อยสิบหก พูดให้มาชัดๆเนี่ยนะครับก็คือแบมกับตะวันเนี่ยนะครับสองคนนี้เธอเป็นพรีเซนเตอร์ของขบวนการล้มสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ ใช้วิธีการอดข้าวอดน้ำอยู่ในคุกทั้งที่ศาลเนี่ยอนุญาตให้ประกันตัวไปแล้วก็ไม่ยอมรับการประกัน กะว่าจะใช้การอดข้าวในคุกนี่แหละเร้าจุดสนใจเพื่อปลุกประเด็นคนรุ่นใหม่ต้องการเปลี่ยนแปลงให้แรงขึ้นแรงขึ้นเพื่ออะไร ก็เพื่อให้คนรุ่นใหม่เนี่ยต้องเลือกพรรคคนรุ่นใหม่เพื่อไปสู่เป้าหมายล้มสถาบันและก็สถาปนาระบบสาธารณรัฐขึ้นแทน แต่ปรากฏว่ายังไงรู้ไหมครับ มุกแป๊กครับ แป๊กจนธนาธรกับปิยบุตรกับพิธาไอตัวตึงสามนิ้วเนี่ยต้องออกมาเป่าตูดขบวนการนอกคุกสมทบแต่ก็เหี่ยวอีก ชาวบ้านเขาบอกว่าการอดข้าวเนี่ยมันเป็นสิทธิเสรีภาพของแบมกับตะวันเขาอย่าไปใช้สิทธิเสรีภาพของเราเนี่ยไปกดทับเขามันจะไม่เป็นประชาธิปไตยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าอยากอดเชิญอดครับอยากจะกินก็เชิญกินเลยครับประชาธิปไตยจงเจริญมันก็ง่ายๆแบบนี้แหละครับมันไม่มีอะไรซับซ้อนเลย ในเมื่อโรงพยาบาลเนี่ยยกเอาวิชากฎหมายมาสอนศาลให้เพิกถอนหมายขังปล่อยตัวชั่วคราวเพื่อการรักษาที่มีอิสระคล่องตัวแล้วเนี่ย แล้วศาลท่านก็เมตตาอนุญาตตามนั้นเนี่ยนะครับก็ในเมื่อเพิกถอนหมายขังไปแล้วปล่อยตัวไปแล้วมีอิสระคล่องตัวในการรักษาแล้วเนี่ย มันก็เป็นหน้าที่ของแพทย์ทางด้านการรักษา และก็ทางด้านจริยธรรมสำนึกแพทย์ไม่ใช่เหรอครับว่าต้องรักษาตามขั้นตอนอย่างไรวิธีการอย่างไรรูปแบบไหนเพื่อให้คนป่วยเนี่ยมีอาการดีขึ้นและก็หายป่วยกลับไปเป็นปกติโดยเร็ว ไม่ใช่ว่าจะต้องมาประจีประจ๋อตามใจคนป่วยกัน แล้วก็ไปถามคนป่วยว่าคณะแพทย์เนี่ยจะเอาเรื่องที่คนป่วยไม่กินข้าวเนี่ย ไปออกแถลงการนะ แล้วก็ทำเป็นห่วงเป็นใยอาการแถลงการด้วยสมประโยชน์ที่ซ่อนเร้นกันแทบไม่เว้นแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยนะครับ รู้หรอกครับว่าไอ้แบบนี้เนี่ยมันบนดำเพื่อการหาเสียงหาคะแนนของพรรคไหนไม่ต้องบอกทุกคนก็รู้นะครับ ฉะนั้นผู้บริหารบางคนเนี่ยม้วนหางไปบ้างก็ดีครับ อย่าทำให้ชื่อของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์และคำว่าคณะแพทย์ ที่สังคม เขานับถือเขาศรัทธาเนี่ยต้องแปดเปื้อนมัวหมองไปเลยนะครับกับพวกที่หมกมุ่นการเมืองล้มสถาบันตะบันเป็นนักเลยนะครับ สิ่งที่เชื่อมักคู่กับคำว่างมงาย แต่สิ่งที่ใช่เนี่ยจะคู่กับคำว่าสติกับปัญญา แบมกับตะวันเนี่ยเป็นความบริสุทธิ์ทางศรัทธาของคนวัยหนุ่มวัยสาวที่คลุคลั่งอยู่ในความเชื่อนะครับ บทบาทของเธอสองคนในวันนี้ ให้ถือเป็นประสบการณ์วัยชีวิตก็แล้วกัน ขอจงรักษาบริสุทธิ์แล้วก็ศรัทธาที่มุ่งมั่นนั้นเอาไว้เถิด และประสบการณ์นั้นแหละวันหนึ่ง จะนำเธอทั้งสองคนเนี่ยไปพบกับสิ่งที่ใช่นะครับ